ทำไมเราถึงต้องศึกษาร่องรอยการมีอยู่ของไดโนเสาร์ มันสำคัญแค่ไหนถึงจะต้องย้อนอดีตไปศึกษา เพื่อหาข้อมูลกันแน่ และในปัจจุบันเราศึกษาเขาไปถึงไหนกันแล้ว ทั้งรอยเท้า ทั้งซากฟอสซิลที่หลงเหลืออยู่ จากอดีตกว่า 65 ล้านปีก่อน ให้คำตอบอะไรกับพวกเรากันแน่ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ด ก่อนไปชมกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับดาวลูกเป็ดด้วย และคอมเมนต์พูดคุยกับดาวลูกเป็ดได้ หรือใครใจดีอยากจะสนับสนุนช่องดาวลูกเป็ดให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาอีก สามารถกดสมัครสมาชิกช่อง เริ่มต้นเพียงเดือนละ 50 บาท เพื่อสนับสนุนทีมงานดาวลูกเป็ด หรือกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปวิดีโอ เพื่อส่ง Super Thanks ให้กำลังใจพวกเราได้นะครับ ดาวลูกเป็ดขอขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับการสนับสนุนจากทุกท่าน การศึกษาฟอสซิลไดโนเสาร์สำคัญอย่างไรในปัจจุบัน ไดโนเสาร์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เคยปกครองโลกในยุคก่อนประวัติศาสตร์นานกว่า 160 ล้านปีครับ ก่อนที่จะสูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ 65 ล้านปีก่อน การศึกษาฟอสซิลหรือซากดึกดำบรรพ์ของพวกมันจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถเข้าใจประวัติศาสตร์ของโลก และวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ฟอสซิลไม่เพียงบอกเราว่าไดโนเสาร์มีรูปร่างอย่างไร แต่ช่วยให้เข้าใจเรื่องอื่นๆด้วยเช่น พฤติกรรมการดำรงชีวิต เช่นการล่า การเดิน การดูแลลูก การศึกษาสิ่งแวดล้อมและภูมิอากาศในยุคโบราณ การเปลี่ยนแปลงของทวีปและสภาพภูมิประเทศในอดีตที่ผ่านมา ที่เราพูดมาทั้งหมดนี้จึงเป็นคำตอบที่เพียงพอว่าการศึกษาร่องรอยไดโนเสาร์ไม่เป็นเพียงแค่เรื่องของความอยากรู้ แต่เป็นรากฐานของวิทยาศาสตร์โลกกับชีววิทยาเชิงวิวัฒนาการที่มีประโยชน์ต่อการเรียนรู้และอนาคตของมนุษย์ด้วยครับคุณผู้ฟัง การค้นหาและการขุดฟอสซิลต้องอาศัยความละเอียดและความรู้ทางธรณีวิทยาอย่างมากครับ โดยมีหลายขั้นตอนมากครับคุณผู้ฟัง และขั้นตอนทั่วไปมีดังต่อไปนี้ 1. สำรวจพื้นที่เบื้องต้น นักวิทยาศาสตร์จะศึกษาชั้นหินตะกอนที่มีอายุในยุคที่มีโอกาสพบไดโนเสาร์เช่นยุคจูราสสิกหรือครีเทเซียส 2. การเก็บตัวอย่างร่องรอย เมื่อพบสิ่งที่น่าจะเป็นฟอสซิลเช่น กระดูก ฟัน หรือรอยเท้า จะถูกทำเครื่องหมาย ถ่ายภาพ และบันทึกพิกัดอย่างละเอียด เอาไว้เพื่อทำร่องการขุดค้นหาในอนาคตต่อไป 3. การขุดอย่างระมัดระวัง ใช้เครื่องมือเบา เช่นแปรง มีด หรือสิ่วเล็กๆ เพื่อไม่ให้ทำลายชิ้นส่วนฟอสซิลที่เปราะบางได้ จากที่เราเคยเห็นเหล่านักขุดจะใช้แปรงเล็กๆ ค่อยๆ ปัดดิน หินออกทีละนิด ซึ่งต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยทีเดียวครับ การห่อหุ้มและการขนส่ง ฟอสซิลจะถูกห่อด้วยปูนปลาสเตอร์หรือวัสดุป้องกัน เพื่อส่งไปยังห้องปฏิบัติการต่อไป และแน่นอนว่าการขุดขึ้นมานั้นยากลำบากมาก การขนส่งจึงสำคัญเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายมากขึ้นครับ และ 5 คือการวิเคราะห์ในห้องแลบ ทำความสะอาด ศึกษาอายุชั้นหิน วิเคราะห์โครงสร้างกระดูก และจำแนกชนิดของไดโนเสาร์นั่นเองครับ ทั้ง 5 ขั้นตอนนี้ล้วนใช้ความชำนาญและเวลาเป็นอย่างมากในการดำเนินการครับคุณผู้ฟัง ในประเทศไทยถือเป็นประเทศแรกๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์ โดยการค้นพบแรกเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2519 ที่ภูกุมข้าวจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งต่อมากลายเป็นหนึ่งในแหล่งฟอสซิลที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทย พื้นที่สำคัญที่พบฟอสซิลไดโนเสาร์ในไทยได้แก่ จังหวัดกาฬสินธุ์พบมากที่สุดทั้งกระดูก รอยเท้า และไข่ไดโนเสาร์ เช่น ไดโนเสาร์กินพืช ภูเวียงโกซอรัส จังหวัดขอนแก่น อุทยานแห่งชาติภูเวียง จังหวัดอุบลราชธานี พบซากฟันไดโนเสาร์กินเนื้อ จังหวัดชัยภูมิและนครราชสีมา พบซากกระดูกรอยเท้าหลายชนิด จังหวัดพิษณุโลก พบซากกระดูกไดโนเสาร์ในชั้นหินยุคครีเทเซียสตอนต้น จากการสำรวจโดยกรมทรัพยากรธรณี พบว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย เป็นพื้นที่ที่มีฟอสซิลไดโนเสาร์หนาแน่นที่สุดในประเทศ เนื่องจากเป็นบริเวณที่มีชั้นหินตะกอนโบราณจำนวนมากครับ คำถามต่อมาคือ ประโยชน์ที่ได้จากการศึกษาฟอสซิลไดโนเสาร์คืออะไรบ้าง ดาวลูกเป็ดเลยรวบรวมมาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันครับ 1. ช่วยให้เข้าใจประวัติศาสตร์โลกมากขึ้น ฟอสซิลเป็นหลักฐานของสิ่งมีชีวิตในอดีต ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถจัดลำดับเหตุการณ์ทางธรณีวิทยา และศึกษาการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ครับ 2. พัฒนาความรู้ด้านชีววิทยาและวิวัฒนาการ การศึกษารูปร่างและโครงสร้างของไดโนเสาร์ช่วยให้เข้าใจการปรับตัวของสัตว์ในสภาพแวดล้อมต่างๆได้ 3. ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรณีและเศรษฐกิจท้องถิ่น เช่นพิพิธภัณฑ์สิรินธรจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นศูนย์กลางการศึกษาฟอสซิลระดับภูมิภาค 4. สร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เด็กและเยาวชนจำนวนมากเริ่มสนใจเรื่องธรณีวิทยาและวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ จากการได้เห็นซากไดโนเสาร์จริง หนึ่งในนั้นก็คือดาวลูกเป็ดเองด้วยครับ หากกล่าวโดยสรุปก็คือ การศึกษาฟอสซิลไดโนเสาร์ไม่เป็นเพียงแค่การค้นหาความยิ่งใหญ่ของสิ่งมีชีวิตในอดีต แต่คือการเปิดประตูสู่ความเข้าใจเกี่ยวกับวิวัฒนาการของโลกและชีวิต ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์จนถึงปัจจุบัน รอยเท้าเล็กๆที่ประทับอยู่บนหิน หรือเศษกระดูกเพียงชิ้นเดียว อาจเป็นเบาะแสสำคัญที่ช่วยไขความลับของประวัติศาสตร์โลกที่กินเวลานับร้อยล้านปีได้เลยครับคุณผู้ฟัง